เออจริงกู
ก็ สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการครัวกร๊วกนะครับเดี๋ยวพวกเรา ปากกวกดอยนะฮะ ก็แนะนำตัวนะฮะผมชื่ออะไรครับ
ผมที่ได้ดีซีแอคทีฟคอม
ผมแบงค์ซุปเปอร์ด็อกนะครับ
ดอกนะ
ครับผมคือเป็นวิธีนะฮะ วันนี้เราทำ
หรือที่กัน
ที่อะไรแดกกันนะฮะ
ครับ
มีที่อะไรเหลือก็ตัดไปครับ
ก็ ผัดครับไอ้สัตว์
อะไรนะ
วันนี้ครับนี่คือครัวของ
น้ำ
ที่ครัวที่เราจะเตรียมการทำอาหารนะฮะ
ครับ
ก็อุปกรณ์ก็จะมีอะไรครับ ขนม ตะวันนะฮะ แล้วก็
มันมี
มีกึ่งสำเร็จรูป
ที่มี
แล้วก็
อะไรครับ
ไม่รู้ครับ ขั้นแรกนะฮะเราก็ไอ้เหี้ยมึงวาง
ตั้งครับตั้งครับ
นี่ครับน้ำครับ
น้ำครับ
เราก็ต้องใช้น้ำนะครับ
ครับเอาน้ำ
น้ำไหนครับ
น้ำเงินมาไม่รู้ครับช่างมันมันแล้วแต่ ความสามารถของเราครับ
ใส่นะครับเยอะเปล่าวะ
มา
ใส่ครับ
นี่คือน้ำ
เยอะไปหรือเปล่าครับ
ใส่ประมาณนี้ครับช่างแม่ครับแล้วก็
เปิดครับ
อ๋อเปิดแก๊สครับเปิดไงวะครับเปิดไงวะ
มึงเปิดแก๊สครับ
บอกว่าไฟไหม้ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยแก๊สเขาอัตโนมัติมึงเอาไฟแช็กมาทำไม
เอ้า
เอาเผาหัวมันนะ
เก็บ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 
นี่ฮะ เราก็ถอยไปดิฮะไอ้กล้อง
อ้าวมันเหี้ยกล้องเนี่ย
แล้วทีนี้ครับ เราก็ใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะแกะครับ
แกะมาครับ
อันนี้ขอไม่บอกยี่ห้อนะครับเพราะว่ามันไม่ดีต่อสินค้า
มันบอกไปแล้วครับ
บอกไปแล้วเราเรื่องหน้าอะไรเงี้ย เราซื้อจากร้านเขาก็ได้เซลนะฮะ
มีขายทั่วประเทศ24 ชั่วโมง
นี่ครับมาม่าเฮ้ย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะ
ซึ่งตอนนี้น้ำมันก็ยังไม่เดือดนะครับ
เราช่วยปิดก่อน
ก็รอก่อนครับ
นี่ครับกล้องดูจับ
รถช่วยอะครับ
นี่ก็คือชั้นนะซึ่งมีหมูปิ้งกับกาก แดกได้หรือเปล่าไม่รู้ฮะ
มีอะไรเหลือก็ได้ไปครับ
มาเลย ไม่มีแล้ว เราทำต่อ เราก็ใช้ถ้วยมาม่า
นี่ครับถ้วย
ได้ครับ
เราก็เริ่มจากการนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับใส่เข้าไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันไม่พอดีถ้วยนะครับไม่เป็นไรครับเราใช้ซองของมันนะฮะ
เข้าไฟดับ
นี่เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งเลยครับ เคล็ดลับอย่างหนึ่ง ก็คือ เอาซองนะครับวางแล้วเรื่อย
โอเคครับ
นะครับบะหมี่กึ่งนะลงไปเต็มถ้วย
อยากจะรอ
มึงจะรีบใส่ไหมครับมันต้องต้มก่อนดีกว่า
ขอให้กูไม่รู้มึงติดเล่นหรือเปล่า
เอาเหรอ ทีนี้ครับก็รอให้น้ำเดือด ตัดก่อน
เอาเลย
ก็คือวันนี้เพื่อนมันหิว ก็เลยต้องมาทำอาหารกากๆให้กินนะ
ใครหิวครับ ใครหิวใครหิวหิวข้าว
ไอ้สัตว์
ใครหิวหิวข้าว
แล้วนี่ฮะมนุษย์เนี่ยมันอะไรมันก็กินได้ฮะ มัน เหมือนพระท่านนะฮะ
ไปขี้อยู่หน้าบ้าน
เวลา กินอะไรมันสุดท้ายมันต้องลงไปอยู่ในท้องครับ
มันเล่นทำไมดีใจ
ฉะนั้นอย่าไปเครียดครับเราทำอะไรมัน
ร้อน
กินกันได้ไหมหรือเล่นเครียดอะไรครับ
ร้อนครับ
ทีนี้นะครับเรามาดูน้ำนะฮะ ตอนนี้เริ่มเดือดหรือยังว่า เดือดแล้วครับ
ยังไม่เดือดครับ
ช่างแม่งครับใส่เลยครับกูรอไม่ไหว
ไอ้เหี้ยนี่เอาไว้ผมแดกเลยครับ
เราก็ใส่มาม่าไปอย่าตะกัดสิครับ แล้วก็ เบาเร่งไฟหน่อย ไฟบ้านร้อนได้แค่นี้เหรอ
เร่งนะ
อันนี้ร้อนสุดแล้วครับพี่
กัน
ครับเราก็รอเวลานะฮะเสร็จแล้วเรามาเตรียม เครื่องปรุงอย่างอื่นนะฮะ เราแกะไอ้นี่ออกมา
พลังแสงอาทิตย์
แกะยากหน่อยเลย ออกครับ ก็ เห็นไหมครับ นี่จะเป็นขนมนะฮะซึ่งไว้ในการประกอบอาหาร ของเรา
ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรครับ
มีคนนะครับมาช่วยกูแกะครับ
แกะเป็นกูแกะแล้วครับ
อันนี้ก็คือ อ๋อเหี้ยครัวเขาเลิกหมดแล้ว ไม่ไม่ใช่ครัวบ้านกูครับ
มึงตัดสายมึงโชว์ไม่เลยแล้วครับพี่
เฮ้ยอย่าพึ่งดิควาย ตัดครับตัดครับรายการเจ๊ง
บิ๊ก
ครับในนี้ครับ
ครับโอ้คุณเริ่มหมดแล้วครับ
เราก็รอให้มาม่าเดือดครับ มันมีนั่นไหม ช้อนอะอะไรนะเขาเรียกอะไร ที่แม่งนึกออกแล้ว
ตะกั่ว
ตะกั่วหน้ามันดิ ทิฟฟี่เล็กๆไหมฮะ เขาเรียกอะไรวะวันนี้
เอาอะไรวะ
อ๋อเยี่ยบ้านมีอะไร
เอาไอ้ที่นี่เลยวะ
อ๋อที่ขายแล้วครับ ก็คือตอนนี้เราประสบปัญหาเฮ้ยกล้องตัดมานี่อะไรครับ นี่คือกระเทียมนะฮะซึ่งบ้านในเที่ยนี่มันน้อยกันที่อะไรนะดาคูล่านะใช่ปะ
ก็คือมึงใช้ช้อนเลยเหรอครับ
อันนี้มันหอมครับไม่ใช่กระเทียมครับมันหอมครับ
กูขอโทษครับไอ้สัตว์กูไม่โง่
เฮ้ยกล้องมาดูนี่ดิเฮ้ยแม่งมีอะไรด้วยอ่ะ
นี่ครับ
ดูดิเฮ้ยเก็บไฟติดที่หม้อ
กูระเบิดจะได้
เฮ้ยระเบิดอัดหน้าไงควาย
เฮ้ยเท่ดีอ่ะ
นี่ครับมาดูตอนมันใกล้สุกซึ่งใครต้มมาม่าไม่เป็นก็ อยากจะบอกว่าไปตายได้แล้วครับ นี่เราก็ทำการโอ้ยเหี้ยร้อนไอ้สัตว์โอ้ยแม่งร้อนชิบหายเลย ไม่เป็นไรครับ สูมา เมื่อทำการคนนะฮะ เพื่อให้นิ้วมึงร้อนเล่นๆไปกันนะฮะซึ่งนั่งไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยครับ เสร็จแล้วเริ่มเดือดยังฮะ สังเกตจากเส้นนะครับเส้นมันจะนิ่ม ตักขึ้นมา อ๋อมีแต่น้ำไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยแม่งโอ้ยร้อนโอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ครับผมคือ
โอ๊ย
ก็ต้องขอประทานโทษนะครับเพราะว่ากูทำกับข้าวแหละไม่เป็นนะฮะ เสร็จแล้วพอมันเริ่มเข้าที่คุณก็ปิดไฟครับ ดูครับ นี่คือมาม่าที่เสร็จแล้ว
ก็คือ
มึงก็หลีกทางครับ มึงก็ทำการ โอ้ยเหี้ยร้อน เทลงไปฮะ
โอ้ย
รู้สึกว่าคุณไม่
ไม่ต้องห่วงครับกินได้100%นะฮะ โอ้ย เสร็จแล้วครับ
คือน้ำมันเยอะจังวะ
ข้างใน
เราจะมาใส่น้ำจิ้ม
เสร็จแล้วเราก็
น้ำจิ้มเห็ดตาเป็ดสารคาม
ครับเราจะไปเอ่ยชื่อมันครับ
นะครับ
เราก็เทลงไปฮะ แล้วก็ทำการฉีก
อันนี้อย่าอยู่นะครับ
ไม่เกินนะครับเฮ้ย
มึงไปตามเช็ดเองไม่ได้นะ เสร็จแล้วครับเราก็ ขนมนะฮะ
พลังแสงอาทิตย์
พลังแสงอาทิตย์
กินไปกับทุกอย่างครับ
มาก
กินได้หมด
มึงก็ทำการ
ไอ้เหี้ยรสชาติ
ดัดใส่ลงไปอย่างนี้ เทลงไปเลยครับแดกได้หมดครับ เสร็จแล้ว
สวยงามมากครับ
สวยงามครับเริ่มออกมาเป็นรูปร่างเนี่ยนะฮะ
เราก็จะประดับตกแต่งด้วยนี่ครับ
ด้วย
เชียร์อะไรไม่รู้ครับ ปักลงไปแม่ง
ปักลงไปครับน่ากินนะฮะ สูตรนี้ได้มาจาก
อร่อยครับอร่อยครับ
ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ
เลยครับแบตหมดเลยหนึ่งขีดเลยครับ
เอาไอ้เหี้ยตัวแล้ว ตัดตกแต่งน้ำจิ้มเล่นเหี้ยเลยนะฮะ ดีแล้ว
เหลือ2 อันครับ
ไอ้เหี้ยแม่งละลายว่ะ อย่าไปโชว์ครับอย่าไปโชว์ความโง่แดกครับ
สุดยอด
ตามนี้ครับกล้องโอ้ยเหี้ยร้อน
ไอ้เหี้ย ไอ้จานหน้ามีจานข้างล่างนี่
ไม่เป็นไรครับ
เป็นมาม่าที่อร่อยที่สุดนะครับ
ตามมาครับ เราได้ทำการ
ไอ้ห่านี่รีบไปสิครับ
ซึ่งหลายคนนะครับก็อาจจะสงสัยว่ามันกิน เอ๊ะเหี้ยมันกินได้จริงๆหรือเปล่านะฮะ เราก็ทำการทดลองให้ท่านได้ดูนะฮะ
เฮ้ยนั่งนู้นดีกว่าไหมตรงนี้มืด
สี่เนี่ยครับ สักคำครับ
จะเห็นว่ามันร้อนนะครับ
อ๋อ
กินเร็วๆครับอย่าลีลาครับ
ร้อนครับ
มึงถอดแว่นตุ๊ดๆมึงออกก่อนดีไหมครับ
กินสิครับ
กินเข้าไปครับกิน
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ชิโก้
นึกถึงอะไรครับ
เคยใส่อยู่หน้าบ้านเลย
นะครับผมลองชิมดู นี่มันอร่อยว่ะ
ไปไหนลองมึงดิสัตว์
เฮ้ยมันอร่อยจริงนะเว้ยเนี่ย
ใช้ได้เลยอ่ะ
ครับนี่ก็เป็น มาม่า
เหี้ยอะไรนี่
เอ้ย เขาเรียกว่าต้มยำสีชมพูนะฮะ ก็
นั้นเป็น สีชมพู
คุณสามารถทำเอง ซึ่งสามารถทำเองที่บ้านได้ง่ายๆนะฮะ
นี่ครับ จิ้มครับแล้วก็กิน
ก็ลองดูนะครับว่ามัน
แล้วคุณจะได้รู้นะว่านรกแม่งมีจริงครับ
คัดคัด
แล้วก็ ทีนี้พวกผมรายการครัว กร๊วก
ก็กวกได้
ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้แต่โดยดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้ถ่ายคือบอมนะครับ เดี๋ยว
ก็ไม่กล้าครับแน่น